สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำพลังแฝงของ Goverra เนาะแล้วก็ตัวของไอเทมเนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับ เราอาจจะเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกึ่งแท้งเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยจะออกขึ้น Boomstick เลยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็เล่นได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ชัวร์ว่าอันไหนดีที่สุด มันต้องดูที่สถานการณ์แล้วก็ความถนัดส่วนตัวอีกที เรามาดูที่พลังแฝงกันครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำมากๆในคลิปนี้คือพลังแฝงรองครับ พลังแฝงรองเนี่ยเป็นสีฟ้าจะเป็นตัวของเคลียร์ creep ไวนะครับ ก็คือตีทีหนึ่งหรือ skill ทีหนึ่งเราจะเรียกหุ่นยนต์ได้เลย เพราะว่าตัวของ Goverra เองเนี่ยการที่จะเรียกหุ่นยนต์ได้นอกจากจะใช้ skill สองแล้ว เรายังสามารถที่จะ last creep เพื่อที่จะให้หุ่นยนต์เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็สิ่งที่ตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นนะครับ บางคนอาจจะมองว่าตัวไม่เก่ง เพราะว่าอะไรครับหนึ่งคือตัวมันเป็นขาตายครับ มันเดินพลาดแล้วมันไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดที่เรายืนพลาดได้นะครับ นี่ก็คือจุดสำคัญที่ทำให้หลายคนเล่น Goverra แล้วรู้สึกว่าตัวมันยังไม่เก่งครับ จุดเด่นของมันคือ damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ก็คือถ้ามี ulti มีหุ่นยนต์เนี่ยเราสามารถที่จะกด ulti ฆ่าตัวบางได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ในช่วงต้นเกมนะครับผมรู้สึกว่า skill หนึ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะ ดีไม่ดีเนี่ยแรงกว่าคีซี่ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเรื่องของ skill สองนะ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าบางทีทำไมเรา skill แล้วมันไม่ติดกับตัวของไอเทมเลย หรือไม่ติดกับของพลังแฝงเลยนะครับ ก็คือตัวของหุ่นยนต์เนี่ยจะไม่ติดกับอะไรเลยนะครับ ส่วนที่จะติดเนี่ยก็คือเราต้องใช้ skill สองให้โดนนะครับ ก็คือตอนวางให้โดนอันนี้มันถึงจะติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Boomstick Agony หรือพลังแฝง last creep หรือ Holy Thunder หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ให้โดนคนนะครับถึงจะติดตัวของพลังแฝงนะ เรามาดูกันที่ fight มังกรกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้เราก็มี ulti แล้วนะเวลสี่แล้ว ตอน สอง นาทีเนี่ยเราควรที่จะมี ulti นะครับใครที่เล่น mage นะ อ่าอันนี้เราจับไปเลยครับโอ้ไม่ว่าจะแบบจะมีหุ่นยนต์หรือไม่มีอะไรเราไม่รู้นะเราจับไปก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็กลับขึ้นมาเคลียร์กลางนะครับ เพราะว่า wave กลางเนี่ยเข้าป้อมเราแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ได้ส่วนของเงินตรงนี้นะอ่าโอเคครับ เราต้อง last creep นะใครที่เล่น Goverra นะครับใครที่ไม่ได้เอาพลังแฝงนี้มาเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามในการ last creep นิดนึงเพราะว่าเวลาเรา last creep ได้เนี่ยเราจะได้หุ่นยนต์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าต่อมาก็ wave กลางเข้าอีกแล้ว แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะดีนะครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นตัวของ damage หลักเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ส่วนตัวของหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็น damage หลักก็ต่อเมื่อเรามี ulti แล้วก็ให้เขาพุ่งเข้ามาโจมตีกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันแล้วก็จะได้ทำ damage สูงสุด อันนี้เราเดินเข้ามาปิดล่างเลยครับ เห็นสลิมเดินค่อนข้างที่จะลึกแล้ว เพราะว่า roam ของเขาเนี่ยจะเดินไปไล่ carry เรานะ ซึ่ง roam ของเขาเหมือนจะเหมือนหิว carry เรานะครับ ก็เลยปล่อย carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเหงา แล้วก็เดินเข้ามาจับได้เลยง่ายๆนะ Goverra เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยากเนี่ยคือระยะการยืนหรือว่าตำแหน่งในการยืน อันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยากนะ พวกตัวตูเลน พวกลอริออน หรือว่าลิเลน่าเนี่ยเมื่อเราเดินพลาดแล้วเราสามารถที่จะเคลื่อนที่มี skill เคลื่อนที่ประมาณ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะ ง่ายต่อการเข้าออกนะครับ ส่วน Goverra เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับตัวของแมกแกงก้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวขาตายหนึ่งตัวเลยที่ค่อนข้างที่จะเดินช้าด้วยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงครับ ใครที่เล่น Goverra แต่ว่า damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ ถ้ามี ulti ก็คือ วางอะไรวะ วางหุ่นยนต์ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ ulti จับได้เลย แค่นี้มันก็เกือบตายครึ่งหลอดหรือไม่ก็ตายได้เลยนะเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนดูนะแบบครึ่งหลอดนะเกือบตายนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ผมโดนยืนไม่ดีนะ ก็เลยโดนตัวของปลาหมึก ถ้าไม่ใช่ปลาหมึกเนี่ยก็จะผมอาจจะตายไปแล้วนะ ถ้าเป็นตัวของพวกเจอฉลามเจอเอนโซเป็นสองตัวที่ Goverra ไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็เล่นตัวนี้เนี่ยผมก็ตีป้อมได้เลยถ้ามี ulti มีหุ่นยนต์เยอะๆ ฝั่งตรงข้ามยืนอยู่ตรงกลางตัวเดียวเราสามารถที่จะกดดันเลนได้ เราสามารถที่จะใช้หุ่นยนต์ในการเข้าไปตีป้อมได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงแล้ว อ่าส่วนใครที่คิดว่า Goverra หยิบมาแล้วไม่คุ้ม เพราะว่ามันต้องใช้ skill หุ่นยนต์นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะได้เงิน สอง บาท สาม บาททำให้ฝั่งตรงข้ามรวยกว่าเราหรือเปล่า ผมมองว่าเงิน สองสาม บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆสำหรับ Goverra เนาะเพราะว่าเมื่อเขากดดันเลนเก่งแล้วกดดันเลนได้แล้วเขาสามารถที่จะใช้ creep เนี่ยสองสามบาทถึงฝั่งตรงข้ามได้ สอง บาท สาม บาทนะครับแต่ว่าเราได้ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทจากการที่เราฆ่า creep ป่านะครับหรือว่านกหรือปูนะครับ อันนี้ผมก็เดินพลาดนิดนึงก็ทำให้ตายไปในจังหวะนี้นะ เรามาดูกันต่อครับ ในเมื่อตรงกลางแตกแล้วนะ เราก็พยายามที่จะมาเติมเลนข้างบ้างนะครับ หรือว่าเล่นตามเกมเล่นตามเพื่อนนะ หรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามโผล่เลนอื่นเยอะๆ ตรงกลางไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ตรงกลางเราไม่แตกแน่ๆนะ เราก็สามารถที่จะเดินมาเติมเลนข้างได้เลยนะครับ อันนี้ก็วาง creep ให้เอลสูตีป้อมนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเดินไปเคลียร์ creep กัน เพราะว่ามันตีอีกประมาณทีสองทีเนี่ยก็แตกแล้ว แล้วก็เหมือน roam ก็ไม่ได้แทงป้อมให้ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะ ทีมเขาเล่นกันยังไง เหมือนเขาไม่ได้เล่นกันเป็นทีมเท่าไหร่นะ ผมก็เลยงงๆว่าอะไรกันแน่นะนะช็อตนี้นะครับผมก็จะมาตีป้อมล่างนะครับ เพราะว่าตรงกลางไม่มีอะไรต้องห่วงนะ จริงๆแก๊กก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ และเอลสูก็ไม่ต้องไปตี creep ป่าก็ได้นะครับ มายืนตรงนี้อาจจะได้ป้อมหรือว่าอาจจะได้ครึ่งหลอดก็ยังดีนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เกมเรายังต้องเอ้ยไม่ไม่เป็นไรครับ ยังไงเกมเรายังต้องดำเนินการต่อนะ แล้วก็วิธีการเล่นโกเวล่านะครับ ก็คือการยืนใช้ skill ไกลๆ ไม่มีการเอาตัวเข้าไปนัวนะครับ หรือว่าจะ flick จับเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถ้าเข้าไป flick จับแล้วเนี่ย อาจจะทำให้หลุดตำแหน่งได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกจาก fight ได้นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะ flick จับเนี่ยก็ต้องระวังที่จะโดนสวนไว้ด้วยนะ อันนี้เป็น คำเตือนนะครับสำหรับการเล่น Goverra เพราะผมแบบพลาดมาหลายทีแล้วในการเข้าไป flick ulti ใส่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็โดนสวนเข้ามาก็ตายเลยนะ มันไม่สามารถที่จะมี skill หนีออกแล้วนะครับ แล้วก็ดูจังหวะนี้เป็น skill ที่แรงมากๆนะ Goverra ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นตัวของ Agony Boomstick เลย แล้วก็จะขึ้นเป็นตัวของ Diadem นะครับ ส่วนเจาะก่อนเนี่ยตอนนี้ผมก็เหมือนขึ้นผิดนะ เป็นขึ้นตัวของไออะไรวะ มันชื่ออะไร เออไอตัวของ Mage Robe นะ จริงๆเราสามารถที่จะขึ้นตัวของโซลิงออร่าได้ขึ้น Mage Robe ได้แต่ขึ้น Mage Robe เนี่ยเราควรที่จะเล่นกับสายกึ่งถึกนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของ Mage Robe แต่ว่าโซลิงออร่าเนี่ยเราออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไร แล้วก็เป็น Staff of Nu เราสามารถออกได้ในกรณีที่เจอ ทอยคนออกทอยเยอะคนออกไกอาสองสามคน คนออกทอยประมาณ สองสาม คนเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นตัวของ Staff of Nu ได้เลย จังหวะนี้เหมือนเราจะยืนพลาดไปนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรเรายังไม่ตายนะ แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นหลังสวยมากเลยครับ แล้วเราก็พยายามที่จะเติมแต่ว่าอยู่ไกลๆนะ เราอยู่ไกลๆพอนะครับ อันนี้เหมือนสลิมเขาจะโดดเข้ามาพลาดนะ แล้วก็ยืนไกลๆเหมือนเดิมครับ ใช้ skill สอง skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง เราจะไม่ flick เข้าไปจับใครนะ ใครที่เข้ามาลึกเกินเนี่ย เราสามารถที่จะจับให้ carry ยิงได้เลยนะ carry เราจะได้ไม่มีตัวเข้ามาล้วงด้วยนะครับ ใครจะเข้ามาล้วงเรา ulti จับไว้ให้เลย เหมือนใครที่ดูนะครับ เหมือนแบบคล้ายๆอ่ะเล่นอเลเตอร์นะ ก็คือแบบพยายามดูแล carry ยืนอยู่แถวหลังให้เพื่อนนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาลึกเราจับขาไว้เลย เราพยายามปล่อยหุ่นยนต์ออกไป ปล่อย skill หนึ่งออกไป แค่สอง skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเอาให้ตายนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะตายเองนะครับ อันนี้เพื่อนเราก็ตายหมดแล้ว เราก็ควรที่จะถอยร่นลงมาแล้วนะครับผม และจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เล่นกับ Dark ด้วย เราได้ Dark มาแล้วแต่เหมือนกับเพื่อนเราจะตายนะทำให้จังหวะนี้เราไม่สามารถที่จะเล่น Dark ได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ Dark ตัวใหญ่ยังคงกำลังเดินมาอยู่ แล้วผมก็ wave buff ฟ้า ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่เวทได้ง่ายมาก ก็คือวางหุ่นยนต์เอาไว้ปา skill หนึ่งออกไปแล้วปล่อยให้หุ่นยนต์ตีกันเองนะครับ ปล่อยให้หุ่นยนต์ตีกับ creep เล็ก creep น้อยตีกับ buff ฟ้า หรือตีกับ object ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไวแล้วก็เป็นตัวที่เปิด object ได้ง่ายครับ ตัวละครหลายตัวของ mage เนี่ยเป็นตัวที่ตี Dark ไม่ง่ายเลย เรียกว่าตีคนเดียวไม่ได้อะแต่ตัวนี้เป็นตัวยกเว้นนะครับ สามารถที่จะตีมังกรตี object ตี Dark ตีอะไรได้ บางคนเนี่ยหยิบเอาไปเข้าป่าก็พอที่จะเล่นได้นะครับ แต่ข้อเสียก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะ ก็คือเนี่ยเมื่อเราเดินพลาดแล้วตะกี้ผมหันไปมองจอวินึงเนี่ยโดนเอเวเลสกระโดดเข้ามาผมตายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเรายังแก้ให้ได้ดีมากๆครับ ตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เข้ามาเสีย position แล้วแล้วเพื่อนเราก็แก้ให้ค่อนข้างที่จะดีเนี่ยผมได้ buff ฟ้ารัวๆเลยประมาณ สองสาม ตัวติดกันเนี่ย คือฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะ buff ฟ้า เพราะว่า Goverra เป็นตัวที่ตี buff ค่อนข้างที่จะไวนะครับ แล้วก็พยายามดู object ครับ แล้วก็เล่นตามเพื่อนนะ อันนี้ตูเลนเหมือนจะเข้ามาตอดเลือดผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมก็ skill ไกลๆเหมือนเดิม พยายามตอด ulti เข้าไป แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ulti สวนกลับมา เราพยายามหาตำแหน่งในการยืนให้ดีเลยครับ เพราะว่าเพื่อนก็ตี dark อยู่ด้วยนะ พยายาม skill ไกลๆอย่าให้ตายนะ แล้วก็พอเพื่อนมาปิดเนี่ยสามารถที่จะเดินกลับเข้าไปได้ แล้วตอนนี้ยังไงครับฝั่งตรงข้ามตายไปถึง สาม ตัวแล้วตัวที่ สี่ ตัวที่ สี่ โอเค ตัวที่ สี่ เหลืออยู่ตัวเดียวครับ คือเอนดอร์โอ้โหแล้วผมตายก่อนไม่เป็นไรนะ เก็บงานได้นะครับ แล้วก็เดินไปจบป้อมกันได้เลยนะครับตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวไหน หรือว่าอยากให้เจาะลึกโกเวอร่าหรืออยากให้ทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย อ๋อ แล้วก็คลิปนี้ผมลืมบอกนะครับ ผมได้เหรียญทองโกเวอร่าด้วยนะครับ เหรียญทองเลนกลางทำให้ได้บวก สอง ดาวไปในตานี้ ก็แบบโอ้โหฟินฟินแจ่มแจ่มนะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมครับ